เบิ่งงามอยู่บ่ โอ้ บ่งามปานใดเนาะ ดำ
<laughs> มันบ่ขาว
เออ บ่งาม ดำโพด
จักต้องใช้เฮ็ดแบบใด เฮ็ดให้ถ่านดำ
เฮ็ดจั่งใดนี่ เฮ็ดถ่านก็ดำ ไหน บ่ได้หมุนติ ดังก้องๆ อยู่บ่ กล้าอยู่บ่
จักแล้ว
คันถ่านกล้า มันดัง
น้ำว่าสิบ่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำเด้อ บอกเพิ่นว่าสิ มา มีงานดงงานดอง เพิ่นก็บอกมาຊີ້แหละ
มันบ่บอกเขาก็บ่ไปเนาะ
แม่น
อายเด้ สบายดี สบายดีพี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสุขุสุคน พ้อกันกับช่องแม่บุญมาอีกแล้ว พ้อกันก็อยู่นี่แหละ เฮือนน้องน้ำฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ทางสะพุนก็ได้ มื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ลมคือต้นไม้ ทางต้นหมากแงวหมากไฟก็คือสิหักนี่ ทางเพิ่นก็กบไม้เฮ็ดโครงหลังคาศาลาเนาะ เอ้ย ทางน้องน้ำฝนจักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ โอ้โห ยามใดก็งามคือเก่าพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดไปจั่งเด้ อันนี้เฮ็ดหยังเด้ อันนี้ เฮ็ดพีเลออันนี้ สบายดี โอ้ หดน้ำใส่ แปลงไว้คักๆ บ่แล้วขุดนานผัก เติด
ใส่อันนี้มาใส่ ใส่
บ่อนนี่ให้มันสูงบ่ เฮ็ดเป็นคือคูคันนานี่บ่
โดย ให้ใส่ตรงนี้
โอ้ เออ แม่นแล้ว
จั่งบ่ไหลไป
น้ำจั่งบ่ไหลไปเฮือน น้ำ
ลงไปพุ่นเลย
เอ้า เรื่องน้ำยามฟ้ายามฝนกะ เฮากะ มันกะห้ามไหลบ่ได้เด้ ลางเทื่อกะ เฮือนเพิ่นมาเฮือนโต เฮือนโตมาเฮือนเพิ่น เพราะว่ายามฝนเด้เนาะ แต่ก็ดีแล้วที่เฮาสิเฮ็ดคูน้อยๆ ไว้นี่ พอบ่ให้น้ำทางเฮาไหลไปทางเขาเจ้าก็ดีคือกัน ອັນນີ້ກໍໃສ່ໃຫ້ມັນຖ້ວມຕີນມັນນີ້ ເວລາຝົນຕົກມັນຈັ່ງບໍ່ເຈື່ອນ.
ໂດຍ.
ເອົາໃສ່ອີກ ດຽວທ້ອງໃສຫາໃສ່ເອງດອກ ທ້ອງໃສຮູ້ຄວາມຢູ່. ບໍ່ເຮັດກໍເຮືອນເຈົ້າຂອງ ໃຜຊິມາເຮັດໃຫ້?
ໃສ່ໄປເລີຍ.
ຮະ?
ໃສ່ບັດນັ້ນເພິ່ນອັນນັ້ນເອງເນາະ.
ດຽວລາວມາຫາໃສ່ເອງ ເມຍກໍເປັນຜູ້ເຄຍ. ຜົວຍູ້ມາແລ້ວກໍເຄຍແລ້ວເຮີ້ຍ. ບໍ່ແມ່ນຍູ້ມາແລ້ວກໍຜົວມາເຄຍກໍລາວຮ້າຍຫົວ. ເທື່ອລະຍູ້ມາໄດ້ຍັງກອງອະເຍາະຄືເກົ່າ. ອັນນີ້ຄະແນນມາເຫັນ ໂອ້ ເມຍຂ້ອຍຄືອັນດຸແທ້ລະວ່າ ຍູ້ມາອີກກ່ອນນະ. ທາງນີ້ຄືບໍ່ຫົດມັນຊະທາງນີ້ ມື້ຊິອັນນັ້ນນີ້ໃຫ້ຫົດນ້ຳເດີ. ແມ່ຢາກໃຫ້ເລີ່ມຫົດທຸກມື້ໂລດ ໃຫ້ມັນແຈບ. ຫົດບໍ່? ຫົດໂລດຜູ້ ມື້ຂຶ້ນເຮືອນນີ້ຫົດຮອດຫົນທາງຜູ້. ຫົດໂລດ. ເຮັດທາງນີ້ສູງກໍດີຄືກັນນີ້ ນ້ຳໜ້າບ້ານໃຫ້ມັນລົງໜ້າບ້ານຜູ້ ບໍ່ໃຫ້ມັນໄຫຼຂຶ້ນພີ້. ນ້ຳພີ້ໃຫ້ມັນໄຫຼລົງພີ້ ນ້ຳທາງໜ້າກໍໃຫ້ໄຫຼລົງທາງ. ດີລະ. ລົມໜາວ ຫົວລົມຫົວໜາວ. ນ້ຳຝົນກໍບໍ່ ຕ້ອງໃສ່ໄປເອົາຖ່ານໄດ໋.
ເຫັນໜ້າ.
ຮະ?
ເຫັນໜ້າຕອນໃດ?
<laughs> ເຫັນຢູ່ ພໍທຳທາງຫະ ເຫັນຢູ່ລອກໄປ.
ເຫັນແຕ່ອັນນີ້ເພິ່ນເອົາໄປເອົາ ແຕ່ວ່າເອົາໄປເອົາຕັ້ງແຕ່ດົນແລ້ວ ບັດນີ້ມາແລ້ວເພິ່ນວ່າ ມາ.
ບໍ່ໄດ້ລະວັງໄດ໋ ເອົາຖ່ານໄວ້ ໝໍ້ກໍໂຈມໄປໄດ໋ ແຮງຖ່ານແຮງນັ້ນຢູ່ຊຸມື້ນີ້. ຜູ້ເຂົາບໍ່ມີ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ມີດອກ ເທື່ອຄືເຂົາເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ທາງນີ້ ນີ້ ທາງພີ້ກໍປູກໄດ້ ເຮົາບໍ່ຢາກປູກຂ້າງນັ້ນ ເຮົາກໍປູກຂ້າງນີ້ ປູກຂ້າງນີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ງາມຜົນເລີຍ. ປູກຜັກປູກຂ້າງນີ້ກໍໄດ້ນີ້ ເຮັດໜານມັນຍາວສຸດນີ້ໄປເລີຍ ສຸດນີ້ໄປເລີຍ ໄດ້ຮອດ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ໄດ້ຮອດຫ້າຫົກໜານພຸ້ນ ຮອດພຸ້ນ. ທາງລຸ່ມອີກ ຄັນເຈົ້າຢາກຫວ່ານຍາມນີ້ ຜູ້ເຈົ້າຫວ່ານໝ່ອງນະ ໂອ້ຍ ງາມ. ຈັ່ງໄຟກໍຕັດອອກ ມັນແກ່ ກໍຈັ່ງໄຟຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ.
เดี๋ยวหาบ่มีบ่หัวสิงไคคนนำบ้าน
นี่
ขอเขามาปลูกอะไร
ให้มันเฮ็ดแล้วก่อน
แล้วก่อน
สิมาปลูก
เสียบสุดทั่วเลย ผู้ข้างหลังบ้านผู้เสียบไว้ผู้สุด มันมีหัว
แต่ดอกไม้หันบ่ปลูก <laughs> ถ้าปลูกแต่แนวนั้น
เห็นไหม
ดอกไม้ปลูกมันขายบ่ได้
ไม่ขายบ่ได้บ่ปลูกไว้บูชา
ปลูกไว้แต่มันงามหั้นแหละ
มันโชว์ ไปนั่นก่อน ฮดเช้านี้ก็ฮดอยู่ติ
หดมันแห้งเห็นบ่มัน
ฮดแล้วมันแห้ง
แนวดิน นี่ก็กวนแล้วก็ดินอันนี้มันปลิวมาเต็ม
โอ้เพิ่นขึ้นโค้งเลยตัวน่ะ รถถีบกลางคืนไว้ใช้กลางคืนคือนอนไว้นั่นน่ะ ยันลม ไว้ใช้รถถีบกลางคืน
อยู่เทิงเฮือนเพิ่นได้เอา
ล้อเด้
นำกัน
เอาขึ้นเทิงเด้อมันเสียนี่ เพิ่นให้ได้เฮารักษาบ่ได้
เอาสาดไปปูไว้ <laughs> แล้วก็
บ่พื้นสมมุติว่าอนาคตข้างหน้ามีรถจักรก็รถจักรหายเด้ คันเฮารักษาบ่ได้
เลย
มาจอดได้นี่เอ๊ะเฮ็ดประมาทนี่สมมุติคือแวะสาเจ้ายารถกลางคืนนี่ ข่อยโย่ไปข่อยบ่ได้เสียเงินจักกีบ ข่อยเอาไปขายเท่าใดข่อยก็ขายแล้ว
เลย
คือไม่เชื่อหรอกคือเชื้อราคือกันแน่นี่ ระวังที่สุดนี่บ่แม่นว่า อันนี้นี่ ตับหนึ่ง700 บาทพุ่นนะฮะ
มาเอาเทียมเพิ่นใส่พอกัน
นะแม่เฮ้ย หนักแล้วมันจังคุดเข่าเนาะ เบิ่งลำมันก็ ลานแป้นเอ้ยขึ้นแล้วเรียบร้อยล่ะ ลานซานก็ได้ เอานี่แหละ ยับหม้อจ้อจั่นกันเข้ามาแล้วยังไง ขั่วแล้วบ่มักพริกข้าวคั่วข้าวมอง ยัง
เลย
อย่าลืมได้แล้วหัวบัดฮอดมื้อบัดว่าบ่มี
บ่แล้ว ยังบ่ทัน แล้ว
ทางได้หลุดมือได้ ช้ำกันกับค้อนถือหัวบ่ได้หลุดมือ <laughs> ราคามันเป็นถูกเด้ อันละ5,000 บาทพู้น
ถึกแล้วบ่
เบิ่งได้น้อยๆฉะนั้นก็5,000 บาทพู้นนะ บ่แม่น5,000 กีบได้เว้าอีหลีได้นี่
โอ้ยมันน่าซื้อแล้ว
<laughs> <laughs> แม่ก็คือกันนั่นแหละ อันนี้ก็แม่น้อยได้ซื้อมาฝากอันนี้ ตัวนี้ พอที่เรา ให้แม่น้อยซื้อมาให้
โดย
ซื้อมาฝาก แม่ก็บ่มีปัญญาซื้อคือกันแหล้วมันแพงโพด แม่ซื้อยามใดก็ซื้อแต่อัน 300,000 น่ะ โตที่มันตายแต่ก่อนก็แม่หนูเพิ่นซื้อให้อันนั้นก็ได้หากะใช้สองเครื่องนี้ใหม่นี่
โดย
ให้ซื้อเองบ่ไหวน้องเอ้ยหมื่นปลายพู้น นี่เพิ่นซื้อให้เรา โอ้ขี้ดินนี่เนาะพี่เบิ่งแหน่เฮือนงามๆนี่ขี้ดินปลิวเข้ามานี่
ปัดเลยได้มื้อเช้านี่กะ
โอ้ยปัดก็ มันลมก็ปัดอยู่หั้นแหล้วนี่เห็นบ่
ปัดแล้วมันเข้ามาอีก
ใกล้แล้วเนาะ
โดย
อันผู้นั่นเพิ่นสิมาให้ใครดอกผู้ที่เลาว่าอยู่บอกนี่เด้อน่ะเจ้าบ่ได้ไปบอกเลาบ่
บ่อยู่บ้านห้วยเพิ่นบ่ได้ไป
บ่รู้เรือนเพิ่นอีกซ้ำติ
ฮู้อยู่เรือนเพิ่นแต่ว่ามันไปยากแบบเรือนเพิ่นพู้นอยู่อันนั้นพู้น
ฟังเบิ่งเนาะลางเทื่อเพิ่นมาที่เว้ากันมื้อน่ะอย่าลืมเด้อว่า
โดย
<laughs> เราอยากมาเราอยากมาค้ำมาคูณค้ำคูณแหน่บ่ได้มีตู้เด้พี่น้องเอ้ยค้ำคูณกินข้าวกินน้ำกินอิ่มนอนอุ่นนี่แหล้วเนาะ มื้อขึ้นเรือนขึ้นชานนี่ ระวังเด้นี่ ถ่านนี่ใช้ชอบหนึ่งก็ บ่แม่นว่าอันนั้นเดะ
เอามาดังบ่แม่
บ่เอาไว้ขายโลด ไว้ขายไว้ขายไว้ใช้ไว้จ่ายซะแม่บ่ยากดอกแม่ซื้อเอา ไว้ให้เจ้าใช้ค่ะ <sighs> เบิ่งงามอยู่บ่ โอ้บ่งามปานใดเนาะดำ
<laughs> มันบ่ขาว
<laughs> เออบ่งามดำโพด
จักต้องใช้เฮ็ดแบบใด เฮ็ดให้ถ่านดำ
เฮ็ดจั่งใดนี่เฮ็ดถ่านก็ดำ บ่ได้หมุนติดังก้องๆอยู่บ่กล้าอยู่บ่
จักแล้ว
คันถ่านกล้ามันดัง
บ่กล้าปานใดดอกไม้น้อยๆนั่นๆจำหน่อยเดียวก็ดำ
โอ้เนาะบ่งามดำ
ขี้ร้าย
ขี้ร้ายโพดดำ ป๊าด พวกไม้มันตายบ่หรือว่าใบมันหล่น
ไผ ใบมันล้น
ไม้หยังต้องใส่เอาเฮ็ดถ่าน
ทุกชนิด
ไม้สามปี
แม่นปนกัน
ไม้ยางมีหลายอย่าเอาใส่เด้อไม้ยางหลาย
ผสมกัน บ่เพิ่น
ถ่านบ่งาม ไม้สมพอหนึ่ง
เอาไม้หยังก็ ต้นเป้าอิหยังนี่แหละแล้วก็ต้นเปื่อยต้นอิหยังมีหลาย หลายต้นอยู่ต้นไม้เค็งอิหยังเพิ่นก็ใส่นำกันหมด
โอ้ไม้เค็งนะถ่านงามคือหยังนี่ไม้เค็ง ไม้นี่ก็ถ่านงามอันนี้ไม้อะลางนี่ แต่มันอยากเบา
โดย
มันอยากเบา เคยซื้อถ่านนำพ่อตู้เมื่อดังแต่กี้ จักมันเป็นหยัง มันอยากดำ อยากนานติด
บางทีมันก็เป็นแบบขี้เถ้าสีหมอกๆจักไม้อิหยัง
แม่จักมันถ่านหยัง จักไม้หยัง
ส่วนหลายมันอาจจะเป็นไม้อันนั้นงิ้วนี่งิ้ว
ยังอยู่ป่า
ป่าหั้นน่ะ
โอ้ ยันแม่นอยู่เบาๆ
งิ้วป่าหั้น
เมื่อดังโลดมันเป็นจั่งใดบุ
แม่น งิ้วป่าหั้นเวลาเราเผาถ่านงามแต่ว่าก็พอไปดังนี่มันสิออกแบบขาวๆหมอกๆจั่งซี้
โอ้ ว้าว น่ะ เราแก่เข้ามาอีกแล้ว เว้าเดี๋ยวนี้พู้ สองคนบ่หะ บัดเพิ่นปัน
แม่น
เพิ่นก็ปันให้เลาส่ำกันบ่
ก็เพิ่นก็หักเอาค่าน้ำมงน้ำมันเพิ่นหั้นแหละ
อ
ค่าจักรค่าหยังเพิ่นนั่นแหละแบบซื้อนั่นซื้อนี่เพิ่นก็หักเอา
ืม
แบบเพิ่นเอาออกก่อนจั่งซี้แหละ
อืม
เพิ่นก็หักเอา
อือๆๆ
แล้วบัดนี้ที่เหลือได้เท่าใดก็ว่า
ปันส่ำกัน
แบบแบ่งกันแบบแบ่งกันก่อนแล้วบัดนี้เหลือแต่พ่อตู้ให้เพิ่นบัดนี้
อ๋อ
ว่าซี้ สมมุติว่าได้เท่าใดได้ล้านหนึ่งคนละ500,000ก็ หักมาให้เพิ่นอีกค่าน้ำมงน้ำมันว่าเท่าใด ก็ว่ากัน
อืม แต่ไม้นี่เป็นไม้พ่อตู้
แม่น
ชุมเพิ่นน่ะบ่ได้มีนาบ่ซะ
มี
แต่ของมาเฮ็ดของพ่อตู้
หากแต่ว่าเพิ่นผัดบ่ค่อยมีไม้ไม้เพิ่น มีบ่หลาย
เออ
ผัดพ่อตู้ผัดมีไม้หลายจั่งซี้
อืมๆๆ
เพิ่นพ่อตู้ก็เลยสู่ไปเฮ็ดถ่านนำ
อืม ว่าแล้วนี่เนาะ แม่นดินนะเบิดที่เขาเว้า เอ้า เป็นหยังอันนี้ เอ้ย ช่างเป็นแท้บาดนี่
เป็นลม
เป็นลมแล้วไม้กันสั่นข้อยพี่น้องเอ้ย หมุนติ้วลงบาทเดียว เบิดแบตนี่ เบิดแบต เบิดแบต มาขันอยู่นี่ได้
<laughs>
มื้อขึ้นเฮือนนี่ข้อยจับเจ้าไป
ปิ้งปลาแดก
เข้ากรงได้ ปิ้งปลาแดกได้
<laughs>
<laughs> สิปิ้งปลาแดกแท้ๆเด้ <sighs> มื้อนี้เป็นจั่งใดบุ อ๋อ เป็นหัวลมหัวหนาวออกก็เป็นชะลึงชึงชิงได้คนเฮาก็ได้
คนหนาวๆนอนหนาวๆ
จักจั่งใดบุว่าลมหักเอ้า ย้านแต่บ่สำบายแหน่ หัวลมหัวหนาวออก เจ้าหั้นลูกน่ะจะไปหาท่อลมแล้วจักไปทางใด จักพาน้องไปไส จะได้บ่สำบายอีกได้ อย่าให้ตากลมตากนั่นหลาย นั่งบังเงาเรือนเงาซานนี่ คนน่ะคันมันบ่สำบายได้เห็นบ่ จะได้บ่เงินสิไปหาหมอก็บ่มี เราต้องเบิ่ง มันอยู่ท่อลมแต่เราผู้ใหญ่ยังยากปะโธ ยังเมื่อยคือหยัง 23 24 25 26 27 28 อีก 6 มื้อนี่เนาะ อีก 5 มื้อ มื้อ 6 นี่ก็กะกຽມແລ້ວນີ້ ໄປ ມື້ວັນທີ 6 ເອີຍ ມື້ 6 ນີ້ກໍໄດ້ໄປເອົາໂຕະເອົາເຕັນໄດ້ນີ້ ວັນສຸກນີ້ ບໍ່ໄດ້ເຫິງໄດ້ຝົນເດ້ນີ້ ຢ່າໃຫ້ທອງໃສໄປນາໄດ໋.
ໂດຍ.
ຕ້ອງໄປເອົາໂຕະ ເອົາໂຕະມານັ່ງ ມາຕຽມໄວ້. ຕື່ນເຊົ້າມາກໍຕັ້ງໂຕະ ຕັ້ງຕາມຮົ່ມຕາມເງົາແລ້ວ ບໍ່ລົມໃຄດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ລົມໄປຊີ້ໂລດ ງ່າມະຂາມນ້ອຍ
ຕົກໃສ່
ຕົກໃສ່ຫົວພໍແຮງແລ້ວ. ບ້ານເຈົ້າເວລາເຮັດກິນເຮັດຢູ່ກໍເວົ້າກັນມາເຮັດນຳບໍ່ ເອື້ອຍນ້ອງ?
ເວົ້າ ວ່າໃຫ້ເພິ່ນມາເຮັດນຳ ເພິ່ນກໍມາເຮັດ. ເພາະວ່າມາໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ວ່າຊີ້ບໍ່ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນຳເດີ ບອກເພິ່ນວ່າຊີ້ ມາ. ມີງານດົງງານດອງ ເພິ່ນກໍບອກມາຊີ້ແຫຼະ.
ມັນບໍ່ບອກເຂົາກໍບໍ່ໄປເນາະ.
ແມ່ນ.
ອາຍເດ້.
ຖ້າບໍ່ບອກກໍບໍ່ໄປ.
ເຮົາກໍບອກເອື້ອຍນ້ອງເຮົາແຫຼະ ມາຊ່ອຍ ເຈົ້າຜູ້ດຽວບໍ່ໄຫວໄດ໋.
ໂດຍ.
ເຈົ້າກໍກະເອົາແຫຼະ ເຮົາເວົ້າຄົນສ່ຳໃດ ເຮົາກໍມາເຂົ້າ ກໍພໍປະມານ.
ໂດຍ.
ເຮົາເວົ້າຄົນບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ເຮົາກໍເບິ່ງແລະກະເອົາ ເອື້ອຍນ້ອງຖາມເຂົາ. ແມ່ບໍ່ໄດ້ມາເຮັດນຳໄດ໋ ໜຶ້ງນຳໄດ໋ ແມ່ກໍໄດ້.
ໂດຍ.
<laughs> ມາຮອດກໍກິນແລ້ວແຫຼະແມ່. <laughs> ຊຸມເຈົ້າໜຶ້ງເຂົ້າໃສ່ໃສ ຢູ່ບ້ານເຈົ້າ?
ຢູ່ບ້ານບໍ່? ໜຶ້ງຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ.
ມັນໃຊ່ກະສອບບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ໃສ່ໂຟມ.
ໃສ່ໂຟມ. ໂຟມມີບໍ່?
ມີ ເຮືອນພໍ່ຕູ້.
ເອີ ຢືມເອົາ.
ເພາະວ່າເພິ່ນຊື້ເອົາໄວ້ດອງນີ້ເດ້.
ໂອ້ ແລ້ວເພິ່ນມີເບິດ ມີຫຍັງກັນນຳເຮືອນເພິ່ນນີ້?
ແມ່ນ ເພິ່ນຊື້ຕຽມໄວ້ ເພິ່ນຊື້ຕຽມໄວ້ ຕຽມໄວ້ແບບດອງລູກຊາຍເພິ່ນເດ້.
ໄດ້ຢືມນຳເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາບໍ່ມີ.
ບອກເພິ່ນແລ້ວວ່າບໍ່ມີແລ້ວນັ້ນອັນນີ້ ໄປຢືມນຳເພິ່ນເອົາ ລາວວ່າ. ຮອດມື້ແລ້ວກໍມາເອົາ.
ຖ້ວຍບ່ວງເຮົາມັນບໍ່ພໍກໍໄປຢືມເອົານຳພີ່ນຳນ້ອງ.
ຖ້ວຍບ່ວງພໍຢູ່ດອກ ຖ້ວຍ.
ຢືມເອົາ ບາງເທື່ອມັນບໍ່ພໍໄດ໋.
ໂດຍ.
ບາງເທື່ອເປັນຮ້ອຍ ຢາກພໍຫຼືບໍ່ໄດ້. ບໍ່ພໍກໍຢືມເອົາ ເອົາໃຜມາກໍເຂົາເຈົ້າແຕ້ມ ຄືວ່າເຮົາຢືມຂອງໝູ່ມາແລ້ວເຮົາກໍແຕ້ມ.
ໂດຍ.
ຫຼືແຕ້ມຂອງເຮົາຊີ້ ເວລາໄປຄືນໝູ່ ລາງເທື່ອຢູ່ບ້ານແມ່ເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ຢືມກັນໄດ໋ ລາງເທື່ອລະເຫ່ຍ.
มันเหี่ยของเขา
เฮีย สมมุติว่ายืมจอกยืมหยังนี่ก็ ถ้าสมมุติว่ามันเหลืออยู่ในเฮือน สมมุติว่าแล้วเวียกแล้วงานแล้วถ้าว่ามันมีเท่าใดเท่าใดจอกหั้นก็ให้เพิ่นเอาเองของเพิ่นที่ว่ามันเป็นจอกเพิ่น
จอกบ่ให้ยืมแม่ซื้อจอกยางมา
ถ้าว่าสมมุติว่ามันเหี่ยหรือว่ามันบ่เห็นจั่งซี้ก็ให้เพิ่นเอาจอกเราไปแทนจั่งซี้เดะอยู่บ้าน
จอกกิน
สมมุตินะอยู่ในบ้านหั้น
ก็คือกันหั้นแหละเนาะอยู่ไสก็ได้เฮ็ดของเพิ่นเหี่ยเราก็ต้องใช้เพิ่นเรายืมเพิ่นมา
โดย
โอ๊ยอยู่ของแม่อยู่เรือนน่ะเป็นเคียงใหญ่เนาะเขาเจ้ายืมไป แบบผู้นี้มาเอาหั้นเด้หั้นเด้บัดครัวสิไปเบิ่งตัวเองใช้บัดนี้บ่แม่นของเจ้าของเขามาส่งให้น่ะบ่แม่นของแม่น่ะของแม่น่ะใหญ่ส่ำโปมือนี่บัดเขาเอามาให้นิดๆน้อยๆแต่บ่ฮู้ว่าไผเป็นคนคืนบัดคืนเขาก็มาคืนโลดแล้วก็บ่ได้แนมสินะ
โดย โดย
เขามาให้ไปหาใช้เคียงใหญ่เฮาอันนี้แหละเขามาส่งเขาก็นี่เด้อนี่เด้อมาส่งก็บ่ได้เบิ่ง
โดย
บัดเฮาสิใช้เวียกเฮาโลดเอ้ามันบ่แม่นของเฮาเด้นี่ว่ะ
ก็แล้วแหล้วบัดนั้นก็แนวอันนั้น
ก็แล้วแล้วบ่ฮู้เรือนเด้
บ่รู้
เป็นขันก็คือกันขันที่ว่าเพิ่นใส่ผ้าขวัญนั่นเด้เขาตั้งอันใส่ขันหมากเบงนั่นเด้
โดย
หนาใหญ่เขาผู้นี้ก็มายืมผู้นั้นก็มายืม มายืมไปบัดสุดท้ายมาบัดเขามาส่งน่ะบางๆบัดนี้บ่แม่นของเจ้าของบัดนี้
ดีแล้วเอาไว้แลกเอา
ฮะ
ไปแลกเอา
ไปแลกอยู่ไส
เอ้าเพิ่นหั้นแหละเพิ่นเปลี่ยนเอาบัดนี้ตัวหน้าเพิ่นก็เอาไว้
อันนั้นแหละว่า
ตัวบางเพิ่นก็มาคืน
อ้ายแนวนี้ก็มีบาดนี้บัดตอนเขาเอามาคืนน่ะบ่ได้เบิ่งแบบนี้แล้วแบบมาเอาเพิ่นนำผู้นี้บัดมาคืนนำผู้นี้ซี้นะ
โดย
บัดเฮามาครัวสิใช้เอ้าโอ้ไปไสอันนั้นน่ะนะว่ะอันนี้แหละว่ะสิไปถามมันนำไผบาดนี้มันแบบนั้นไดลางเทื่อมันหลงมันหยัง
บ่จัก โดย
นั่นแหละเพิ่นว่าเวลายืมเพิ่นอยากให้ยืมเอาเรือนเดียวโลดคันแม่นหยังคือกันบ่ให้ยืมหลายเรือน
โดย เวลาไปส่งมันสบาย
แม่นเป็นหม้อคือกันยืมเรือนเดียวอยู่บ้านแม่มีเด้หม้อนึ่งข้าวแหน่หม้อใหญ่บัดหม้อผู้นี้เพิ่นเอาไปส่งผู้นั้น <laughs> หม้อผู้นั้นเอามาส่งผู้นี้สลับกันนี่แท้บ่เบิ่งแค่ชื่อเขาเขียนไว้ <laughs> ไฟมันบัดสิลนๆมันดำหั้นนะ
<laughs>
บัดนี้มันบ่ทันลึบเบิดบัดนี้เด้ชื่อข้อยว่ะ
โดย
กลับคืนมาส่งกันอีกแบบนั้นแหละมันคือกัน
แม่น
เราต้องหมายเอาของไผมาหรือว่ามีเชือกมีปอหมายของเขาไว้ ไปซะเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มาหัวลมหัวหน้าอูกๆอยู่
โดย
จั่งใดก็ฮอดมื้อฮอดยามพู้นแหละจั่งกะจั่งเกียมพี่น้องเอ้ยย่าแล้วบ่หาคนน่ะ พอแล้ว
แล้วมันบ่มีแล้วเด้
พอแล้วติคิดเรียนว่าเอื้อยน้องโอ๊ยบ่ข้อยเพิ่นบ่ฮอดว่าก็มีได
โดย
เอื้อยเจ้าเด้บอกแล้วบ่
บอกแล้ว
จั่งใดว่าบัดข้อยเพิ่นบ่ฮอดว่าแหละเพิ่นย้านเปลืองตอนบ่ว่าได้หั้น
บอกหมดแล้ว
ผู้ใดบ่ทันบอกก็บอกซะ
โดย
สิได้มาค้ำมาคูนนำกันเราบ่บอกแล้วบัดพ้อหน้ากันโลดเพิ่นอายกัน
โดย
เพิ่นบ่บอกเราว่าไปบ่เฮ้ยเรือนน้ำฝนขึ้นเรือนเพิ่นบ่ได้บอกว่า บอกเบิดแล้วเนาะคืออั่น ทางทีมงอกทีมงานได้เห็น FC เพิ่นคอมเมนต์แม่มาอยู่ถ้าบอกลุงเฮิมแหน่เด้อบ่เชียงแหน่เด้อจ้ะ เพิ่นบอกอยู่เบิด
ก็ บอกแล้ว ทางลุงเฮิมอิหยังก็ บอกทางบ่ซอกบ่แสนลูกก็แชตไปบอกเพิ่น
ลูกแชตบอกเบิดแล้วเพิ่นอะตอบอยู่บ่
โดยแหละ ตอบเพิ่นก็ว่าโดยโดยซี้
มื้อโรงเรียนนั่นก็บ่าวเชียงก็อยู่นี่เนาะบ่าวยาวบ่าวหยังเจ้าก็บอก
แม่นบ่เสียงบ่หยัง แม่น
เพียงแต่เราบ่ได้บอกผ่านคลิปซื่อๆเนาะ
โดย แต่ว่านี่ก็ ลูกก็บอก ทางบ่ตูนบ่หยังเพิ่นแหละ ลูกแชตไปบอกเพิ่น
แชตบอกเพิ่นมาก็บ่เป็นหยังบ่มาก็บ่เป็นหยังเพียงแต่ให้บอกรับรู้ทุกคน
โดย โดย โดย
ที่เพิ่นเคยเข้ามาช่วยเราหั้นแหละ แต่ทุกคนที่เรารู้จักเพิ่นว่าซั้นซะเราบอกแล้วเพิ่นบ่มาก็เพิ่นคาเวียกเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่น
โดย
บ่เป็นหยังดอก คนเพิ่นก็อาจสิบ่รู้ว่าเราบอกบ่เพราะว่าเราบอกหลังไมค์เนาะเราบ่ได้ถ่ายคลิปบอกหั้นนะ
โดย
ไปซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนเด้อสำบายด
โดย โดย สำบายดี
ี